สวัสดีครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดเราอยากจะพยากรณ์ตัวแปรอื่น เพิ่มเติมอย่างเช่น กรณีของ GDP Industry ครับเราอาจจะต้องทำในกระบวนการเช่นเดียวกับที่เราทำในกรณีของ GDP Ag นะครับ โดยที่การที่เรามานั่งคลิกทีละ step ทีละ step อีกครั้งเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยเราในการทำงานได้ก็คือการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำงานอย่างเมื่อกี้เราเปรียบเทียบนะครับ 4 แบบจำลองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ ทำได้โดยการที่เราเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ โดยเริ่มต้นจากการที่เราเลือก new นะครับ แล้วก็ เลือกตัวโปรแกรมนะครับ เราจะมีหน้าโปรแกรมว่างๆขึ้นมานะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับไอตัวโปรแกรมที่เราจะใส่เนี่ยเราก็สามารถที่จะมี ตัวช่วยนะครับ เราสามารถดึงดูคำสั่งต่างๆนะครับที่อยู่ใน Capture ในสิ่งที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่น การที่เราประมาณค่านะครับ ก็คือการที่เราใช้คำสั่ง least square หรือ ls นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเริ่มจากการที่เรามี equation ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็แทนที่ตรงนี้จะเป็นตัว GDP Ag นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตัว GDP Industry นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้างนะครับตัว equation ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งนะครับ equation แล้วก็ตามด้วยชื่อ equation นะครับ สมมติในที่นี้เนี่ยนะครับเราจะ สร้าง equation นะครับชื่อว่า eq นะครับ industry 1ละกันนะครับ เพื่อให้บอกว่าอันนี้คือ ตัวสมการของ GDP industry นะครับ ซึ่งถ้าเรา จะรันในบรรทัดนี้นะครับ เราก็ทำแถบฟ้านะแล้วก็ Control Enter นะครับ โอเค ตัวที่ตรงนี้นะ equation นะครับ ตัว EQ industry 1ครับเสร็จแล้วเราก็ เลือกนะครับ run selected ก็คือ Control Enter เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีนะครับ equation industry 1 ขึ้นมานะครับ ซึ่งยังไม่มีรายละเอียดนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องประมาณค่านะครับ ในที่นี้เราก็สามารถทำนี้ไปได้เรื่อยถ้ามี 4 สมการเราก็อาจจะนะครับพิมพ์นี้ไปทั้ง 4 สมการหรือนะครับเราอาจจะใช้ตัว for loop นะครับ ก็คือเป็น for นะครับเดี๋ยวเครื่องหมายตกใจ j นะครับ for เท่ากับ1 to 4 สมมติเราจะสร้างทั้งหมด 4 สมการใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราทำแท็บเข้ามาหน่อยเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คำสั่งพวกนี้จะอยู่ในลูปเดียวกันนะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนจากเลข1เนี่ยให้เป็นเครื่องหมายตกใจ j นะครับ แล้วก็ตอนจบเราก็จบด้วย next นะครับ ก็เป็นการจบลูปนะครับ ซึ่งจากตรงนี้ถ้าเกิดเราทำแท็บสีฟ้าตรงส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกขวา run selected หรือว่ากด Ctrl Enter ก็ได้นะครับเราก็เห็นได้ว่าเรามีสมการนะครับ 4 สมการขึ้นมาเตรียมรอที่จะใส่ผลนะครับจากการประมาณค่านะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับเราก็โน้ตไว้หน่อยแล้วกันเผื่อเพื่อนอยากมาดูว่าเอ๊ะเราทำอะไรตรงนี้นะครับเราบอกว่าเรา create นะครับมีเครื่อง มีตัว เครื่องหมาย โค้ดอันเดียวข้างบนนะแล้วเราเขียนว่าเป็นการที่เรา initiate ตัว estimation equation นะครับ แล้ว step ต่อไปเราก็จะประมาณค่าใช่ไหมครับการที่เราประมาณค่าก็คือ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะแบ่งเป็นช่วงนะเป็น training set นะครับแล้วก็โน้ตไว้หน่อยว่า training set ของเรา นะครับก็จะเป็น 1993 นะครับ quarter 1 ถึง 2022 quarter 2 นะครับเพราะฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ในการเปลี่ยน sample ก็คือ sampling ใช่ไหมนะครับ SMPL แล้วก็ใส่เป็น 1993 ครับ Q1 ถึง 2022 Q2 ครับ หลังจากตรงนี้ใน แต่ละ สมการนะสมการแรกก็คือเป็น EQ industry นะครับ1นะครับแล้วก็ run ls นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จริงๆเราก็ไปก๊อปจากตรงนี้มาก็ได้นะก็คือ เรา นะครับหลังจากที่ equation เราใส่จุดนะครับแล้วตามด้วย ls สำหรับ least square นะครับโอเค กับตรงนี้มาวางนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับแทนที่จะเป็น act นะครับก็เป็นตัว industry ครับ แล้วก็ทำงี้กับสมการที่2นะครับเราอาจจะก๊อปจากตรงนี้มาก็ได้สมการที่2ของเรา เปลี่ยนเลขนี้เป็นเลข2นะครับแล้วเราก็เติม add trend เข้าไป ครับ แล้วก็อันที่3นะครับ เราก็ เราเติม seasonal เข้าไปนะเราจะไปก๊อปตรงนี้มาก็ได้นะครับสมการที่3 eq 3ของเรานะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะเป็น eq underscore industry underscore 3ครับแล้วก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวแปร industry ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ eq 4ของเราสำหรับ industry เราก็อาจจะ copy eq 3มานะครับเปลี่ยนตรงนี้เป็น 4 แล้วเราเติมอะไรเติม add trend เข้าไป นะครับเติม add trend เข้าไป ยกกำลัง2นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับถ้าเรา run ครับตัว สมการพวกนี้นะครับ โดยที่เราทำแถบสีฟ้าตั้งแต่ sampling นะครับจนมาถึงตัวคำสั่งที่รันสมการนะแล้วก็คลิกขวาหรือ control enter ก็ได้นะครับ โอเค เมื่อกี้ตัว auto trend ผมได้ใส่เครื่องหมาย ยกกำลังนะเขียนยกกำลัง ฟ้องว่าเมื่อกี้มันเป็น perfect multicollinearity อ่ะรันใหม่ นะครับรันใหม่ก็จะนะครับได้ผลทั้ง 4 equation เรามาดับคลิกสมการสุดท้ายดูก็ได้นะครับอันนี้ก็คือสมการสุดท้ายสำหรับตัว industry นะครับโอเคอันนี้ก็คือในกรณีของช่วงที่เราประมาณค่า จากตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ forecast ออกไปได้นะครับตอนนี้เราก็เขียนว่าเป็นตัว <coughs> out sample forecast นะ ครับก็เป็นช่วง2022 นะ quarter 3 ถึง 2023 quarter 2 นะครับเวลา forecast เราทำไงนะครับลองกลับไปดูนะในตอน forecast คำสั่งคือจาก equation เราก็จุด fit นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวคำอธิบายข้างในนี้นะครับแล้วก็จริงๆในนี้จะมีตัวที่เป็นช่วงที่เรา forecast แต่ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาเขียนแยกตรงข้างหน้านะข้างบนว่านะครับเราจะ sampling ในช่วง 2022 quarter 3 นะถึง 2023 quarter 2 นะครับอันนี้ก็คือช่วงที่เรา forecast นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะก๊อปคำสั่งนี้ไปนะอันนี้นะครับเอาจาก equation 1 ก็ได้นะครับ copy นี้จาก equation 1 ไปนะครับไปวางนะเสร็จแล้วก็ปรับนะครับเป็นนะครับตอนนี้ equation ของ eq underscore industry underscore 1นะครับแล้วเราก็ตัดในช่วงที่เป็น forecast sampling ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น GDP industry f underscore 1นะครับเราก็ทำอย่างนี้กับสมการที่ 1 2 3 4 นะครับเราจะพิมพ์หรือนะครับเราก็สามารถใช้ for loop ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำเป็น for เครื่องหมายตกใจ j นะเท่ากับ1 to 4ครับบรรทัดเมื่อกี้เราก็เปลี่ยนอะไรที่เป็น1นะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตกใจ j นะครับอะไรที่เป็น 1 ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตกใจ j นะครับเสร็จแล้วเราก็ตรงนี้เราแท็บมาหน่อยเพื่อให้เวลาคนมาอ่านเข้าใจว่าอันนี้มันเป็น loop นะครับที่วนไปเรื่อยตั้งแต่ j เท่ากับ1 2 3 4นะครับแล้วก็จบด้วย next ครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถ้าเกิดเรานะครับ run ครับตั้งแต่ sampling มานะจนถึง for loop อันนี้นะครับทำแท็บสีฟ้าแล้วก็ control enter นะครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีค่า forecast ของทุกสมการนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นค่า forecast ที่เกิดขึ้นครับเราก็สามารถเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบไอ้ค่า forecast กับค่าจริงนะ out sample อันนี้กับค่าจริงได้โดยที่เมื่อกี้เรามาดูซิว่าไอ้ตอนที่เราเปรียบเทียบนะระหว่างตัวค่าจริงกับค่าพยากรณ์เนี่ยคำสั่งคืออะไรนะครับคำสั่งก็คือเราไปเลือกที่ตัวซีรีส์หลักของเรานะครับเสร็จแล้วเราก็ ระบุนะครับช่วงที่เราเปรียบเทียบนะแล้วก็ใส่ ตัวค่าพยากรณ์ที่จะเปรียบเทียบนะครับเพราะฉะนั้นเราก๊อปตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับก๊อปนี้ไป นะครับแล้วก็ไปวางนะเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับตรงที่เป็น ag แล้วก็เปลี่ยนเป็น industry นะครับ โอเคอันไหนที่เป็น ag แล้วก็เปลี่ยนเป็น ind นะตัวไหนเป็น ag ก็เปลี่ยนเป็น ind นะครับตัวไหนเป็น ag แล้วก็เปลี่ยนเป็น ind นะครับแล้วก็ตรงไหนเป็น ag ก็เปลี่ยนเป็น ind ครับเสร็จแล้วเราก็ ครับรัน บรรทัดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวค่าพยากรณ์นะที่ได้จากนะครับสมการที่4เนี่ยก็จะมีค่า root mean square ที่ต่ำที่สุดนะครับในคำสั่งนี้ก็จะแสดงให้เราเห็นในตัวนะครับ ค่าจริงกับค่าพยากรณ์ด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับค่าจริงก็จะต่ำกว่าค่าพยากรณ์ทั้ง4กรณีนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ก็อาจจะเราลองกลับไปดูนะครับแบบจำลองที่4ของเราดูหน่อยก็ได้ว่าเอ้ยเรามีวิธีการในการปรับปรุงแบบจำลองนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับถ้าเราไปดู equation industry underscore 4 นะครับ โอเค โอเค equation 4 นะครับเราลองดูที่ residual นะครับตัว actual fit residual graph นะครับเราก็เห็นได้ว่า มันมีช่วงที่นะครับ ตัว GDP ของ industry เนี่ยมัน ต่ำนะครับตัว residual ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับหรือค่าที่เราพยากรณ์เนี่ยนะครับ สูงกว่าค่าที่เป็น fitted ก็คือว่า ถ้าเรามองดูจากกราฟนะครับไอ้ช่วงหลังปี 97 นะครับเทรนเราไปเกาะเทรนเก่าทั้งที่เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับเราก็อาจจะปรับสมการได้นะสร้างสมการที่ 5 ขึ้นมานะครับก็ เราจะสร้างสมการที่ 5 ขึ้นมานะโดยการที่เราลองตรงนี้ก่อนก็ได้ลอง copy ตรงนี้ไปนะ ls ตรงนี้ไปนะครับจากสมการที่4นะแล้วเราก็เติม add after ตัว crisis ปี 97 นะครับก็เป็น 1997 crisis เกิด quarter 3นะครับสมมติเราใส่ตรงนี้ไป โอเคอันนี้เราต้องเปลี่ยน sampling ก่อนนะตอนนี้ sampling เราอยู่ที่มีแค่4ตัวนะเพราะฉะนั้นเราก็ก่อนที่จะรันเราก็ sampling all เลยก็ได้นะครับแล้วก็มารัน บรรทัดนี้ใหม่นะครับเราก็จะได้ว่าเนี่ยตอนวิกฤตนะครับหลังวิกฤตปี 1997 เนี่ยนะครับเส้นเทรนเนี่ยมัน shift ลงมานะครับตัว GDP ของ ทั้งประเทศ shift ลงมานะครับถ้าไปดูตัว residual นะครับไปดูตัว residual ครับเราก็จะเห็นได้ว่า ตัว residual ครับ เราก็เห็นได้ว่ากราฟ residual มัน นะครับขยับมาใกล้ศูนย์มากขึ้นนะครับกราฟมีลักษณะที่มันแนบชิดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จากตรงนี้นะครับเราก็พอที่จะมองเห็นได้ว่าทางหนึ่งในการที่จะปรับแบบจำลองเนี่ยก็คือเติมนะครับไอตัวหลัง วิกฤตปี 97 ไปนะครับนอกจากนี้เราอาจจะเติมนะครับตัว dummy สำหรับช่วงโควิดตรงช่วงหลังโควิดได้หรือว่าในช่วงโควิดด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถ้าเกิดเราจะเอา รูปแบบสมการนี้ไปใส่นะครับเป็น equation ที่ 5 ก็ได้นะครับ ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะต้อง ปรับหน้านี้เป็น EQ 5 นะครับแล้วก็ นี่ก็เป็น EQ underscore industry underscore 5นะครับแล้วก็เติม แบบจำลองเมื่อกี้ LS นะครับ GDP industry trend นะครับอันนี้คือส่วนที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ เช่นเดียวกันเราก็ต้องเติมสำหรับค่า forecast นะครับไป 5 สมการนะครับแล้วก็เติมเปรียบเทียบ GDP underscore industry F underscore 5 นะครับ เราสามารถที่จะเซฟ Program นี้เก็บไว้นะสมมติเราเซฟว่าเป็น <coughs> นะครับอาจจะไปหานะครับตำแหน่งที่เราจะเซฟนะครับ เซฟเป็นอยู่ใน Drive ของเรานะครับ เลือก นะครับ โอเคอันนี้เป็น GDP Industry นะ Trend Forecast ก็ได้นะครับเราได้รู้ว่าเอ้ยไฟล์นี้ว่าใช้ทำอะไรเสร็จแล้วเมื่อเราเซฟเสร็จเราสามารถรันทั้งหมดนี้นะครับไม่ต้องมารันทีละ chunk ทีละ chunk แล้วนะครับเราสามารถรันตรงนี้ไปทั้งหมด นะครับคลิกโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าสมการที่5นะที่เราเติมนะครับไอตัว dummy นะครับหลังวิกฤตปี 97 เนี่ยนะครับค่าพยากรณ์ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ root mean square error ต่ำกว่านะครับ4แบบจำลองที่เราพิจารณาตอนแรกนะครับแล้วก็กราฟก็จะขยับนะครับลงมาใกล้ขึ้นนะครับกราฟสีม่วงคือกราฟจาก สมการที่5นะครับนอกจากนี้เราอาจจะ สมการที่6ก็อาจจะเติมนะครับตัว dummy หลังจากโควิดก็ได้นะมันก็จะขยับกราฟนี้ลงมาหน่อยนะครับเพราะถ้าดูนะครับถ้าดูกราฟของ GDP Industry เมื่อกี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าในช่วง ปีท้ายๆเนี่ยมันมีลักษณะที่เทรนด์มันชะลอตัวนะมัน ค่อนข้างที่จะนอนนะเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าครับถ้าเราดูตัวกราฟนะครับ sampling all นะครับก็จะเห็นว่าช่วงหลังโควิดเนี่ยนะครับมันแทบจะไม่มีเทรนด์ขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัว dummy เข้าไปนะครับ slope ตรงนี้ก็อาจจะครับ ใกล้ๆกับศูนย์นะครับในช่วงนี้นะครับ จะลองเลยก็ได้นะครับลอง run regression ครับตัว หลังโควิดเอาสักเป็น ไตรมาสที่ ที่ 4 ของปี 2020 ก็ได้นะครับ after 2020 ครับ quarter 4 นะครับโอเคก็จะมีอีกสมการหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเรานะครับดูตัวกราฟของ residual ก็จะเห็นได้ว่าช่วงหลังโควิดนะก็กราฟก็ค่อนข้างที่จะนะครับแนบชิดกันเลยนะครับโอเคทีก็จะมีอีก 2 ช่วงนะที่มันมีช่วง drop เยอะๆก็คือหลังนะครับ ช่วงอันนี้ industry นะช่วงน้ำท่วมใหญ่ของไทยก็จะมี drop อยู่อันหนึ่งกับ drop ตรงโควิดนะครับจริงๆเราก็อาจจะเติม dummy นะครับเข้าไปได้นะครับเช่น สมมุติเราช่วงโควิดนะมันมีกี่ไตรมาสตรงนี้นะครับมีไตรมาส2อ่ะ2กับ 3 ของปี 2020 นะครับก็จะเป็น at between ก็ได้นะครับ 2020 quarter 2 นะครับ กับ 2020 นะครับ quarter 3 อันนี้ก็คือช่วงนี้ก็จะระหว่าง 2 เดือนนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 ที่เหลือก็จะเท่ากับ 0 นะครับ ตัวที่อาจจะต้องเป็น อันนี้ต้องติดกันนะครับ ติดกัน เอาโค้ดออกนะอันนี้ติดกัน โค้ดใส่ไป เอาใช้คำว่า during นะครับขอโทษที โอเค นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นนะครับสมการ ที่ 5 กับ 6 ก็ได้นะครับเมื่อกี้ 5 มีแล้ว 6 กับ 7 ก็ได้ครับเติมดัมมี่2ตัวเข้าไป นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลองดูนะเราก็ไปปรับ นะครับตัว Program ของเรานะครับ ก็เป็นสมการอันนี้ให้เป็น eq underscore industry underscore อันนี้เป็น 7 แล้วกันนะครับ 6 เอาตัด สมการที่ 6 เราตัดตัวดัมมี่ช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเรามีดัมมี่ หลังโควิดกับช่วงโควิดนะสมมติเราตัดนี้ออกนะครับสมมติเรามี ทั้งหมด 7 สมการสมการที่ 5 สมการที่ 6 นะครับแล้วก็สมการที่7นะก็ไปเปลี่ยนนี้เป็น 7 ด้วยนะครับแล้วก็เวลา forecast เราก็ forecast 7 ตัวนะครับเทียบก็ เทียบตั้งแต่ GDP industry F5 F6 แล้วก็ GDP industry F7 นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเราเซฟอันนี้ นะครับแล้วเราก็รันทั้งหมดนะครับ ครับเราก็เห็นได้ว่า แบบจำลองที่ 6 นะก็คือมีแค่ก่อนมีแค่หลัง 97 นะครับกับหลังโควิดนะครับก็สามารถอธิบายตัว สามารถพยากรณ์นะครับในแง่ของ out of sample สำหรับตัว GDP ของ industry นะครับได้ดี ซึ่งจริงๆตรงนี้บางคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนช่วงของเวลานะแทนที่จะพิจารณาแค่4ไตรมาสท้ายนะก็อาจจะขยับเป็น8ไตรมาสท้ายก็ได้นะครับ12ไตรมาสท้ายก็ได้เราก็สามารถทำนี้ได้โดยที่เราก็ไปปรับนะครับในตัว sampling นี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการปรับด้วยมือก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในครั้งถัดไปเราอาจจะเดี๋ยวเราจะพูดถึงการที่เรา rolling ตัว sample size ของเรานะครับเพื่อที่เราจะได้ค่าพยากรณ์นะครับในตัวอย่างถัดๆไปครับ